สวัสดีครับเอาข่าวด่วนข่าวด่วนพี่ๆเหลือใน YouTube อีก 2-3 ท่านเลยนะครับ คือถ้าพี่ไม่ทักมานี่คือหลังปีใหม่อย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยวรถมันจะมาแล้วนะ อันนี้ห่อเสร็จหมดแล้วนะครับ มีชื่อแล้ว และมีรายชื่อแล้วเรากำลังห่อให้แล้วนะครับ อันนี้ เหลือคุณสุวพัฒน์นะครับ คุณพี่วิเชียน นะครับปูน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 นะครับ พี่ปูนปูนนะครับ ที่เหลือทักกันมาหมดแล้วเหลือ3ท่านนะครับ แล้วก็มีอีก2ท่านแจ้งความประสงค์มาขอให้ส่งหลังปีใหม่ได้เลยนะครับ อย่างพี่วัฒนาพี่จำรัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า3ท่านนี้ยังไงไม่รู้เนี่ย เพราะวันนี้เราเปิดวันสุดท้ายแล้วนะพี่ นะครับ จะไม่มีพรุ่งนี้ไม่มีตามส่งให้แล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะยังไง ไม่หือไม่อือด้วย นะครับ พี่ทักเข้ามานะครับ พี่จะเอายังไงกับมันว่าหลังปีใหม่ไหมหรือไม่เอาแล้วหรืออะไรเงี้ยพี่บอกผมนะ ผมจะได้ขายต่อได้ เพราะว่าเมื่อคืนไป มันจบไป 2,000 กว่าบาทต้นๆเอง เสียดายมัน ครับว่ายังมี FC หลายท่านที่ต้องการเครื่องตัดหญ้าราคาถูก หลุดจองในเพียบเลยนะครับ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย นะครับ แจ้งด้วยนะครับพี่ ก่อนเที่ยงนะครับ ก่อนเที่ยงนะครับ สวัสดีครับ